เจ๊ขาหมูหนึ่ง
ได้
เจ๊แมวไส้
เราทำไปเพื่อใคร
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอเพื่อใคร เพื่อเฮีย ตาหมาน พี่บ๊อบ พี่ยาม น้องดื้อ และที่สำคัญที่สุด
ตัวเองไง
เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง
นี่ไม่ใช่
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร
พี่นาคค่ะ
นาค นาคจ๋าพี่กลับมาแล้วนาคอยู่ไหน
ตัวเองเขาอยู่นี่
เอ้าเอ็งเป็นใครอ่ะมาอยู่บ้านข้าได้ยังไง
ตัวเองจำเขาไม่ได้หรอเขาหน้าไง
ไม่ใช่หน้าของข้าไม่ได้อ้วนขนาดนี้
ตัวเองรู้ไหมตอนที่ตัวเองไม่อยู่เขาเครียดแค่ไหนพอเขาเครียดเขาก็กินกินกินถ้าเขาว่างเขาก็ไป โลไปกิน KFC ไปกินพิซซ่า เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่จริง ไม่จริง มันไม่ใช่อย่างนี้
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน
นางก็ทิ้งฉันไปแล้วเพราะฉันอ้วนใช่ไหม ไม่เป็นไร ฉันยังไม่แก่ฉันยังมีโอกาสลดน้ำหนัก ต้องหาข้อมูลหาความรู้ดู ต้องดูคลิปนี้เลย
พบกับรายการวัยรุ่นวัยใสใส่ใจสุขภาพค่ะดิฉันแพทย์หญิงชลพฤกษาพรหมจำใจนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการ ดูแลตัวเองของวัยรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายค่ะ การกินอาหารนะคะ วัยรุ่นจะต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ร่างกายกำลังต้องการสารอาหารเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตค่ะ เป็นสารอาหารที่จำเป็น เพราะฉะนั้นวัยรุ่นเนี่ยจะต้องทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ค่ะ แล้วก็ให้ครบทั้ง 3 มื้อด้วยค่ะอย่างที่ 2 นะคะก็คือการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการค่ะ
ในสารอาหารแต่ละวัน
นี่ก็เป็นโภชนาการด้านอาหารง่าย ๆนะคะ ที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการวัยรุ่นวัยใสใส่ใจสุขภาพ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดี
ใครไลน์มาวะ อุ๊ย มะนาวหล่น เฮ้ยหมอบอกว่าต้องออกกำลังกายเยอะๆวิ่งดีกว่าวิ่งไปเก็บ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมพี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มากขา เธอรู้ไหม ว่าใจฉันอยู่กับเธอคิดถึงเธอทุกวัน
อุ๊ย หล่นอีกแล้ว ต้องวิ่งไปเก็บอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หล่นทุกวันเลย เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
พี่มาค่ะ
นาค นาคจ๋าพี่กลับมาแล้วนาคอยู่ไหน
นาครู้ไหม ที่ เราไม่ได้หนีไปรบนะ เราอ่ะแค่ทนอยู่กับนาคคนกลางนั้นไม่ได้หรอก
อืมแล้วตัวเองรู้ไหมอ่ะเขาอ่ะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ทุกวันเลยนะ พวกอาหารฟาสต์ฟู้ดจังก์ฟู้ดเนี่ยเขาไม่กินเลยแหละเขาอ่ะยังลงทุนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหุ่นเขาถึงได้ชิ้นกับเด้อย่างนี้ไง ตัวเองจะหนีเขาไปอีกไหมอ่ะ
ไม่หรอก เราจะอยู่กับตัวเองแหละ
กลับหรือว่าจะยังไง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว โอเค
เก็บเสร็จแล้วจะทำไงต่อ
เดี๋ยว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  <coughs> มาเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เก็บมะนาว
โอ้ หนึ่งสองสาม
ว่ายังไม่ได้กดมันก็ซ้อมไปเอาออก ให้พูดว่าไงอ่ะ แค่นั้นเหรอ
อืมหมวยออกได้ไหม
โดยความจำเป็น
พี่มากคะ พี่มากอยู่ไหน
ต่อไปต่อไป
ไปถ่ายใกล้ๆ
เออ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
ไกลอ่ะ
ดีที่สุดเร็วกำลังใจ
ดาราสาว
ใครหัวเราะ
ใช่
เก็บเสร็จแล้วจะ
3 4
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง
จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป
อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจ
เอาไว้อบอุ่นนานนาน
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ